ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตาม แนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเข้าสามตัวตรงๆแล้วก็ สองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแอดก็ได้มาติดตามแนวทางเนาะค่ะต่องวดของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าปู่เพชรรุ่งไฟจะมีแนวทางฝากพี่น้องต่องวด หรือว่าตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ จากปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะไปฟังรับ
กราบนมัสการ
กราบนมัสการค่ะ
รับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะ
ค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะ
พากันมาจั่งใดอีก
ก็มาตามต่องวดนี่แหละค่ะปู่เนาะเลขปู่
ตามต่องวด
ต่อมา
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้ เป็นไดพากันหมานบ่คือจั่งใด
บ่หมานค่ะปู่ <laughs> ได้เต็มปากว่าบ่หมานเลย
ให้แต่เพิ่นเจ้าของเอาบ่น้
จ้าให้แต่
ค่ะ
อ
เพิ่นเจ้าของเอาบ่เป็นค่ะปู่ เดี๋ยวสมมุติเล่มเก่าเนาะ
เล่มเก่าดีกว่า
บ่ได้เปิดนั่น
พากันอยู่ไสก็คือลืม
อันอยู่
อยู่พิบูล
ไกลบ่จ้ะ
พิบูลรักษ์ค่ะ
รักษ์นี่ล่ะค่ะปู่จ้า
โอ้พี่บุญรัตน์
ค่ะ
ป๊าดมาไกล
ก็บ่ไกลดอกค่ะทาง
ตั้งหลายโลต้น
<laughs>
พิบูลรัตน์
บ่ไกลดอกค่ะปู่
พิบูลรัตน์ มาจากโลวะขอนแก่นจักโลวะพิบูลรัตน์มานี่จักโลวะ
สี่สิบโล
สี่สิบโลห้าสิบโลนี่ล่ะค่ะปู่
สี่ สี่สิบโลเนี่ยนะครับปู่
อืม
สี่สิบโลก็สิไกลโพด
ประมาณ ปู่ว่าประมาณสามร้อย เจ็ดสิบเก้าโลเด้
โอ้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าโล
โอ้ ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าโล
อืม
โอ้
ฟังเด้อฟังเด้อค่ะพี่น้องปู่บอกเป็นในๆแล้วเด้บัดนี้
มีอัน ฟัง ปู่บอกเป็นในๆเนาะค่ะ เป็นปริศนาก็ลองเอาฟังเบิ่ง
อ่า
กับ งวดนี้ปู่ได้ค่ะได้ ฝันดีหรือว่า ได้ตัวเลขฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วยังน้อ
อันใดปู่ก็บ่ได้แล้ว เฮ็ดหยังปู่ก็เฮ็ดบ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าขาดปัจจัยไทยทาน
ค่ะ
ขาดลูกขาดหลานจะมาสร้างซอย เออบารมีหน่อย ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป ปู่ว่า
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปตามปัจจัยเนาะค่ะปู่เนาะ
อันนี้ก็ ฝากญาติอธิธรรมไว้หลายๆ เอออันใดมากก็ยังบ่เป็นอิหยังคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
อาศัยลูกอาศัยเต้าสู่ผู้สู่คน เออ เลขเนรมิต คิดในฝัน
ค่ะ
เออ งวดที่แล้วมากท้าทายญาติโยม ลงโทษเจ้าของอย่างไง บัดนี้สิลงโทษเจ้าของบ่บัดเอาไว้แต่โค้งสุดท้ายโลดเนาะ
ไว้โค้งสุดท้ายล่ะค่ะปูข่อย
เออถือว่ามาเมื่อนี้ก็
ค่ะ
นะ
ปูก็ได้ชั้นเขาแล้วล่ะ
คือ เออ
<laughs> เขาสามตัวเขาสองตัวล่าง
ได้ เออได้มาจังซี่
ค่ะ ได้มาแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี กับเบิ้งเนาะค่ะปู
ปู่ให้ต่องวดนะคะ
ให้ต่องวดเนาะค่ะ ปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเข่าสามตัวเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ปูก็ได้ให้ต่องวดแล้วพี่น้องก็ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ตัว ตัวตรงสองหกศูนย์ บน สองหก หกศูนย์สี่ศูนย์
ค่ะ
สามหกสามเก้า มาตัวเก้า เด่น แปดสี่ศูนย์ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน สี่พันร้อย ชุดล่าง ชุดล่าง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม ปู่เนรมิตได้ตัวนี้ เอ่อเลขจะมาตัวเก่าดอกไม้สวรรค์เราจะมาตัวเก่า เนี่ย แต่จะมาขึ้นแต้ม เจ็ด หกเก้า เปรียบเทียบแล้วตัวเดียวกัน ลงแต้มไว้คือแปดกับสาม ลงแปดสามสามแปดไว้
ค่ะ
แต่คิดว่า คืองามหลายคืองามหลาย เก้าเจ็ดงวดนี้
ค่ะ
งามหลายเก้าเจ็ด เลขจะมาคู่กันคือบางงวดก่อน เลขมันจะดอกไม้สวรรค์จะมาคู่กันคืองวดก่อนคือหกสอง ห้าเก้า เก้าสอง หัวขึ้นหัวลง แต่ในจิตของถ้ำมันเป็นจั่งซั้นถ้ำโชค ถ้าศูนย์มากคือตัวนี้นะครับ คือว่าบนบนนี่ปูให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหางก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละนี่ ผมสองหกก็คือสองหกหกศูนย์ สี่ศูนย์ แต่เลขโชคที่มักที่สุดก็คือหกสาม เจ็ดเก้า กับสามเก้า
หกสามเจ็ดเก้ากับสามเก้า
แมน อันนี้ก็มาใส่ตัวเดียวกันนี่แหละนี่ แต่ว่าปูหางนี่ปูปูมั่นใจว่าจะมาจังซี่ เออแต่ว่าเลขสามตัวมันมาสามเจ็ด กับพากันกลับเอาน้ำ ก็คือ เจ็ดเจ็ดก็คือปล่อยตัวนี้ก็ปล่อยสองหางก็ว่าได้ เอออันนี้ก็นับใส่กับอันจะคือเขาหนึ่งสองปล่อยสองหาง อันนี้ปล่อยหนึ่งสองสามสี่สี่หาง แต่มั่นใจตัวนี้ ลองสี่แต่เด่นแปด แปดสี่ศูนย์ เอาคือว่าจังสั่นปูคือแปลกแท้อันนี้ใส่วิทยาญาณเอาใส่นี่ปัญญาธรรมเอา เออ คือคือเลขนี่นาเลนสองโปนนี่คือนาเลนมันจะมาบ่คือหมู่ ป่านนี้ สอนตัวนี้ไปคือเจียงซี่ปูว่าท่านสามหกกับสามเก้าคือเก่า เออหกสามสามหกสามเก้าคือเก่าตัวเดียวกันเด้อนี่
ค่ะ
เออบ่ประมาทว่าสิมาบนมาล่างเพราะว่าบ่ประมาทเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออมันเลขสวยทั้งสองตัวสวยแบบตัวเก่า
ค่ะ สวย ค่ะ
อันนี้ สวยแบบตัวเก่า คันว่าสามเก้ากับหกสามคือเก่าเอาคือคือหลายตัวแท้สามเก้ามันบ่แม่นเฮ็ดให้เข้าใจ
ค่ะ มันตัวเดียวกันเนาะปู่ ค่ะ
เออเอาหัวขึ้นหัวลงเอา
ว่า ค่ะ ว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะ ปู่เนาะตัวหกกับเก้าเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
อืมคือว่ามันกันกันกันเอาตัวนี้ซุมนี้ว่าตัวเดียวกันก็คือมันมีเท่านี้
ค่ะ
สองหางหนึ่งสองสามมันก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ปูกับปูกับให้ตัวเดียวกัน เออเกตกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะ
เป็นไปได้ลงแต้มเก้าแต้มกับนี่ก็เก้าลงแต้มนี่ก็สามคัดไปสาม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ถ้าส่วนมากถ้าปูให้เม็ดเดียวสายเดียวจังซี่ส่วนมากจะขึ้นแต้มลงแต้ม ในลักษณะจิตของปูนี่หมายถึงว่าถ้าลงแต้มมันก็หกศูนย์มันสิมาสี่ศูนย์ เออ คัดไปแล้ว ถ้าถ้าลูกหลานว่าสี่ศูนย์ผมเสียวตัวนี้ใส่ได้เนี่ยเอาหาใส่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็อันนี้ปั๊บประกันคือว่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์มันแสดงว่าปูคัดไว้แล้วนี่
ค่ะ
ให้พี่น่าเบิ่งว่าเพื่อปูให้แล้วเออ เออขั้นสิให้คือขั้นสิให้ ตรงไรหรือนี่ไร ก็คือว่า เออถ้าขั้นปูว่าถ้าปูให้แล้วต้องขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ
แต่ปูให้ลักไว้แล้ว หกศูนย์ สี่ศูนย์ เออคันสี่ศูนย์แล้วมันเป็นหยังมันมันยังถือมาสี่ศูนย์สี่ศูนย์ก็สี่หยังหกถือมาหกศูนย์ นี่ เรียกในจิตคิดในใจ เนี่ย โอ้ยแม่นแล้วเข้าใจแล้วปูโอ้นั่นแม่นเลย คือเอาไว้แล้วนี่ บังไว้แล้ว โอ้ยมันมาจังสีมันก็สิเลี่ยงกันเดี๋ยวปูว่าสันด้านก็แล้วแต่ปัญญาธรรม อ่าสามหกหกสาม เป็นสามเก้าเก้าสาม โอ้ยกันปูว่าจังสั้นผมว่าฮู้จักแล้วผมเสียว ซีใส่น้ำแล้วปูว่าซั่นก็มันก็บ่แน่หรือว่าแน่มันมันมานี่คือปูบ่เฮ็ดแต่ว่ามักเพราะว่าเว้าเฮ็ดนี่ขัดครูบาอาจารย์ไว้หลายหลายค่ายไว้
ค่ะ
นะก็คือแต้มลงแต้มแต่ว่า เลขชุดนี้ ปู่ยังไม่ฟันธง แต่อาจจะขึ้นแต้มลงแต้มเกี่ยวอยู่แต่ว่าเพราะได้ว่าต้องต้องภาวนาอีกหลายรอบ นะ เอา มีซ้ำนี่
ค่ะ
เข้าใจในการที่ว่า
ค่ะ
ล่างหางเดียวคือเก้าสาม
เก้าสามเน้นๆเลยเนาะค่ะปูเนาะ
ตัวเดียวกันได้เนี่ยปูเฮ็ดคือปูล็อกไปมันเข้าใจซื่อๆตัดออกไปก็คือเก้าสามเก้าเก้าสามคือเก้าหกสามสามหก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขจะมาตัวเก่า มันคือคือเด็ดเด็ดเลขขามเสียนคือว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามาตัวเก่าตัวเขาให้ว่างัน
ค่ะ
ตัวเพิ่นให้ว่างัน แต่ว่าปูยังพันได้ฝันว่าจังใด
ค่ะ
เอานี่เลี่ยงตามนี่เลย อันนี้ลูกก็ถ้าที่นี่ก็ตัดออกก็ได้ตัดออกไปลงให้ละเอียดก็ได้
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอา ลมหนาวลมหนาว
ปูก็ว่าล่างเนาะค่ะล่างปูก็เน้นให้สามเก้าเนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วเนี่ยก็เข่าสองเก้าเนาะค่ะบนก็ สามตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้แอดก็ได้มาตามต่องวดของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพื่อมีโชคมีชัยกับปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้วงให้แล้วเนาะค่ะ
บนบนบนสองสองหกศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หกสองอันเดียวกัน ครับเอาน้ำเออ
กับหกประตูเลยนะคะปูเนาะ สั่นตัว
แม่นหัวขึ้นหัวลง
ค่ะ
นี่หัวขึ้นหัวลงน้ำนี่
ค่ะ
โอ้ยมาตัวเก่าอีกแล้วปูเอ้
มาตัวเก่า
มาตัวเก้าอีกแล้ว
ยว่าได้เด้
อีกล่ะปู่
ปู
เออ มันน่ะมาตัวเก่าเนาะปูว่าสิได้ว่านะ
<laughs> ค่ะ
เออ มันมาจังสั้นตามตำราปูเลี้ยง เลขทั้งหกตัวแล้ว
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่นั่งจุดธูปเบิ่ง ทิพทิพในจิตเพิ่นว่าตัวเก่าเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เออ เก่าจังไดล่ะ เอ้าให้เขาไปว่าหั่นเด้ว่าซั่นบ่เลี้ยงเอาเลขตัวเก่า
<laughs>
เลขจะมาตัวเก่า ตัวเก่าคือหยังตัวคือเฮาปล่อยคลิปไปคือคือคือครูบาอาจารย์มันปล่อยคลิปไปเลขมันจะมาในในในนั้น
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
เอาให้ร่ำให้รวย
ก็ตัวที่ว่าปูเน้นให้กับวงกลมไว้ให้แล้วเนาะค่ะ วงกลมไว้ให้แล้วเนาะ ค่ะ ก็
นั่นก็ไอ้ปู่สิสรุปคักๆกับ
พรใดอันประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาจงทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมสาธุชนที่รักทั้งหลายผู้สร้างบุญอานิสงส์ให้เกิด
ค่ะ
สิ่งใดที่เลวร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงพินาศมีแต่ความดีในปีหกห้า อย่าลืมว่าปีหกห้า มาตัวเก่าปีหกห้า มาตัวเก่าปีหกห้า
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเก่าแบบไหนคือปู่เลี้ยงไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบ่บ้าดอกบอกซื่อๆคือว่าปีปีหกห้าในพศปีหกห้าจะมีแต่ความสุขความเจริญ
<chuckles> ค่ะ สา
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ธุ
ให้ครอบครัวเย็นเป็นสุขผู้ไปก็มีโชคผู้มากก็มีโชคมีบารมีมีความศรัทธาหลายๆให้มีบริวารหลายๆบริวารสร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายในภาษาของปูนี่คือบอกว่าดอกไม้สวรรค์ลงมาแล้วมาโปรดแล้ว
ค่ะ
เด้ออ้าวเจริญพรสาธุเอาเอาเจริญเจริญ
สาธุสาธุสาธุ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เพชรรุ่งไฟให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเข่าสามตัวแล้วก็สองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ปู่ลุงเพชรรุ่งไฟก็ให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นที่น่าสนใจของปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะก็ให้ต่องวดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็เห็นลอตเตอรี่ก็จับเสี่ยงไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับปู่เพชรรุ่งไฟก็มาร่วมทำบุญเนาะค่ะทางวัดก็กำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องและหาแนวทางฝากพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ